ธีราทร บุญมาทันเจ็บหนักแค่ไหนไปอัปเดตอาการบาดเจ็บกันในคลิปนี้กันได้เลยนะครับก่อนที่จะไปตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องคุยแป๊ปเรื่องบอลด้วยนะครับธีราทร บุญมาทันนะครับกัปตันทีมชาติไทยได้รับบาดเจ็บจนต้องเดินกระเพลกออกจากสนามหลังเกมที่ทัพช้างศึกครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะฟิลิปปินส์สี่ประตูต่อศูนย์โดยเกมนี้ครับธีรศิลป์ แดงดาหัวหอกตัวเก่าครับยิงคนเดียวสองประตูก่อนที่จะเป็นอดิศักดิ์ ไกรษรแล้วก็สุบรันบุรีรัตน์นะครับมายิงคนละประตูนะครับทำให้ทัพช้างศึกเก็บหกแต้มเต็มจากการลงสนามสองนัดนะครับโดยยิงไปเก้าประตูแล้วก็ไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอ นะครับในศึกบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับ สองพันยี่สิบสอง ครับโดยทัพช้างศึกจะเดินทางไปเยือนรองแชมป์เก่าครับอินโดนีเซียในช่วงบ่ายของวันนี้ทันทีนะครับโดยสิ่งที่แฟนฟุตบอลชาวไทยลุ้นนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของธีราทร บุญมาทันนะครับเบื้องต้นมีรายงานว่าธีราทรอาจเป็นแค่ตะคริวและอาการไม่หนักนะครับแต่ล่าสุดก็ได้รับการเปิดเผยจากเจ้าตัวนะครับว่าไม่ได้เป็นตะคริวครับเพราะว่าเกมแบบนี้เป็นตะคริวได้ยังไงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวก็เป็นนักเตะที่มีความฟิตแต่ว่าสาเหตุที่มีการบาดเจ็บแล้วก็เดินกระเพลกออกจากสนามเพราะว่ามีอาการตึงบริเวณกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะครับเมื่อคืนก็ได้มีการแช่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับเกมที่จะไปเยือนอินโดนีเซียก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะฟิตพร้อมลงสนามหรือเปล่านะครับขณะที่ทีมแพทย์ของทีมชาติไทยนะครับก็ได้มีการระบุเพิ่มเติมว่าอาการบาดเจ็บของกัปตันทีมชาติไทยไม่ได้มีอาการน่ากังวลแต่อย่างใดนะครับเมื่อเดินทางไปถึงอินโดนีเซียก็จะมีการเช็คร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับแต่เป็นห่วงเรื่องการนั่งเครื่องบินไปอินโดนีเซียนานอาจจะส่งผลกระทบต่ออาการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับหากธีราทร บุญมาทันลงสนามเกมนี้ไม่ได้นะครับแดนกลางก็ยังมีตัวเลือกอย่างพิดล ฉ่ำรัศมีที่ยิงคนเดียวสองประตูในเกมกับบรูไนนะครับรวมไปถึงวิเทพป้อมพันธ์กองกลางเชิงสูงของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดคอย standby อยู่แล้วนะครับขณะที่มาโน่ โพลกิ้งนะครับ head coach ของทีมชาติไทยก็บอกว่าทางธีราทรต้องการลงเล่นจนจบเกมนะครับทำให้ไม่ได้เปลี่ยนตัวออกนะครับส่วนเรื่องการบาดเจ็บก็ต้องรอเช็คอีกครั้งนั่นเองนะครับส่วนธีราทรนะครับก็พูดถึงเกมที่จะบุกไปเยือนอินโดนีเซียว่าเกมนี้นะครับก็ต้องผ่านไปให้ได้นะครับไม่ว่าจะเจอกับใครก็ต้องพยายามเล่นในสไตล์ของทีมชาติไทยนะครับจะไม่สนคู่แข่งว่าจะเป็นใครแต่ต้องเล่นในสไตล์ของทีมชาติไทยให้ได้นะครับก็เป็นคำพูดของธีราทรนะครับกัปตันทีมที่ค่อนข้างที่จะใจสู้และเชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะผ่านความฟิตแล้วก็ลงสนามในเกมกับอินโดนีเซียได้นะครับเว้นแต่ทางมาโน่ โพลกิ้งนะครับจะ drop ธีราทรเป็นตัวสำรองเพื่อรักษาสภาพร่างกายให้มีความสมบูรณ์ในเกมต่อๆไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยครับมีโปรแกรมลงทำศึกบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง นัดที่สามครับบุกเยือนอินโดนีเซียครับจะแข่งขันที่สนามเกลาบุงกาโนหรือว่าเสนายันเก่านะครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยจะมีการถ่ายทอดสดทาง เอ็ม คอท เอช ดี หรือว่าช่อง เก้า นะครับ แล้วก็ช่อง T-Sport เจ็ด ด้วยนะครับ แฟนฟุตบอลชาวไทยก็สามารถติดตามรับชมกันได้เลยครับ